แดดประเทศไทยนะคะต้องบอกว่าแรงมากหวานเนี่ยนะคะก็เคยผิวหมองคล้ำดำเสียมาแล้วเหมือนกันนะคะเพื่อนๆแน่นอนค่ะหวานเนี่ยก็เลยต้องหา item ติดตัวนะคะก็คือนี่เลย Carebeau บอดี้โลชั่น Whitening ตัวนี้นั่นเองนะคะคือจะบอกว่าตัวนี้หวานทาแล้วทุกคนทักว่าหวานเป็นผู้หญิงตัวหอมเพราะว่าเนื้อโลชั่นของเขากลิ่นหอมมากแล้วที่มันเลิศมากๆเลยเนี่ยนะคะคือเขาเนี่ยมีวิตามิน บี สาม ค่ะที่ช่วยฟื้นฟูผิวที่หมองคล้ำดำเสียของเรานะคะให้ดูกระจ่างใสขึ้นค่ะมี double sunscreen ด้วยนะคะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องกลัวแสงแดดปกป้องผิวของเราได้อย่างมั่นใจนะคะและเขาเนี่ยนะคะก็ยังมีมอยเจอไรเซอร์ค่ะที่ช่วยบำรุงผิวของเราให้นุ่มชุ่มชื่นนั่นเองค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวหวานนะคะจะเปิดปั้งโอ้โหกลิ่นออกเลยนะหอมมากจริงๆนะคะก็โลชั่นของเขานะคะก็จะมาพร้อมกับเนื้อโลชั่นนะคะสีขาวแบบนี้ค่ะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวหวานจะมาทาให้ดูนะเพราะว่าเอาจริงๆเนื้อเนี่ยค่อนข้างที่จะซึมเข้าสู่ผิวได้ดีแล้วก็ทำให้ผิวของเรานุ่มชุ่มชื่นขึ้นเลยนะคะกลิ่นหอมมากจริงๆพี่ตากล้องได้กลิ่นไหมคือแบบกลิ่นหอมเนาะนี่นะคะก็เอาเป็นว่าสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหานะคะโลชั่นดีๆสักตัวหนึ่งอยู่เนี่ยนะคะหวานก็แนะนำเลยนะคะกับน้องคนนี้เลยค่ะกับ Carebeau บอดี้โลชั่น Whitening ค่ะ